เหาะลาปลานะ เก็บเอาเลย ปลาซิวก็เอานะ เมย อืมหลายตึ๊บ พอแกงอยู่ อันนี้จะเป็นกระปุก กับตักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามเช้าๆมันเนี่ยสอนกับสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วเพราะว่ามื้อนี้นะออกมาหาพ่อแม่พี่น้องออกมาหาสีญานะว่าเย็นผ้าเดียวไปหากินนะไปกับบ่วัดไปหาซาปลาอยู่ตะลุบนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องตะลุบสายระบายนะแต่ตะลุบเนี่ยสอนจะสะทุกปีแต่พ่อแม่พี่น้องแบบอันปลามันขึ้นมาตาเฮอหน้านะพ่อแม่พี่น้องมันขึ้นมาอยู่ตะลุบนี่มันขึ้นผายไปได้ได้เดี๋ยวได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวติดตามนะครับส่งไปเบิ่งนำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ถือคู่ไปก่อนลาสอนถือสวิงกับอันกระต้าน้อยไปเสื้อป่านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิได้หรือบ่ก็เดี๋ยวติดตามนะครับส่งไปเบิ่งนำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องก่อนจะสอนสิไปสอนขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอน เพื่อเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวสิไปก่อนมีว่าหลายอย่าห่างเนาะนี่ก็ว่าหลายแต่เราพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน น้องป่าบ่ฮู้มันสิมีหรือบ่ได้ อันนี้ก็จะเป็นกลางหน้าเพื่อนพี่น้องเอ้ยส่วนน้องที่สอนยะสะก็อยู่นี่ละเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำไหลลงมาแต่สารบายนะพ่อพี่น้องสบายพายทั้งเทิงจะเป็นพายจะสอนนะ นี่จะสอนกับศีสะอยู่ตะลุบนี่ละ ตะลุบมีสอนสะทุกปีปีนี้ก็สะสี่ห้าเธอเลยพอเพิ่นสะพ่อพี่น้องแต่ก็ได้ได้พอป่ามันขึ้นตลอดนะ คันฝนตกนะมันขึ้นตลอดนี่ อีพอเอาสลามหรือลงไปทับเพื่อป่ามันอยู่เพื่อป่ามันสนพ่อพี่น้อง ตะลุบใส่ระบายได้ น้ำก็ไหลอยู่นะ ทำว่าเป็นกระถือคู่ลงมาซะ อู้น่ะป่าปลาซิวบอนอยู่ น่ะลอยพะเนอะพะเนอะอยู่
ปลาซิวใช่
เอาว่าปลาซิวเอาเลยนะปลาซิวเข้าก็ ลอยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย สะเป็นเดียวกับบ่วาดเด้ เพิ่มเมยกับคนนั้นก็เป็นเดียวนะยังแห้งไว สะซอยเดียวนะปลาซิวก็เอาเนาะนี่ทำว่าเพิ่นเป่งน้ำเอาอยู่ปลาซิวอีอ้อแล้วเฮ้ย ไหลมันขึ้นไหม
หลายพี่น้อง
อุปกรณ์ก็มี สวิงกับคู่ อันนี้เสื้อป่ากระตาน้อย
เพชรก้อยอันนี้
ตาน้อยเอ้ย ทำมันละได้
ไปถือปะนาวมาเนาะ
อู้มันส้ม ยังไม่ได้ปลานี่บอกว่าเป็นสากินนี่ห้องพี่น้องอันนี้ ปลาซิวข้าวนะอืมมันก็หลายนึง เดี๋ยวว่าเพิ่นสิได้สะส่วนสิเอาสวิงไปโต้งเอาปลาซิวห้องพี่น้อง เพราะว่าเป็นสะเพิ่นม้อยกับส่วนกระเป็นอันนี้ปลาตุ๊ โหจุ่มๆอยู่นี่ เหาะลาปลานะ ตอนนี้ก็สะแห้งเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องมันก็ยังสีไหลลงมาอีกนะ สายหลายเก็บปลาซิวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาโต นี่ก็เก็บแน่ได้นั่นนี่ เก็บเอาไหม ปลาซิวก็เอานะ เมยอลิซากะ นี่ มีอยู่เนาะ บอลขยื้อขยื้อ มีอยู่ กินหมด จะแห้งกระโตกไหมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งเท่านึงเลยมันออกไหม เก็บปลาแล้วกระโตกอีก
โอ้โหจะลงกันเลย
เอาอะไรย่ามน้ำผสมนะ ทำมาว่าเพิ่นกะสะทางปีแห้งแล้วพ่อพี่น้องคือสลามออกก่อนแบบนี้นะ บางทีปลามันลักลีอยู่สลามนี่
ปลาดุกทั้งกระปูเลยมันเยอะ
สลามขี้เยอะ
อ๋อปลุกเลย มีปูมีปลาไปเลย
นั่น
อันนี้ก็หก
หันปลาเพิ่นนะหัน
ปลาดุก
ปลาดุกแล้วนะ เป็นมักโดนขี้ตมเนาะ
มีปลา ปลาจะพันตะดงคนหกคนเลยกับบด
เออ กระปูก็หลายกระปูก็เก็บหุ้ยนะกระปู
มันสัญญาแล้ว
นะเฮ้ยกระปูต้มง่ายนึง
มันมันกระปู
ปูนเก็บสุขุนี่
มาแล้วป่ะ ผมข้างเชอะไม่พอกินแล้วเนาะ
โอ้กินได้ตลอดกับปูข้าวมันได้พอกิน
นี่นี่ ปลาเข็งโอ้ยเฮ้ยรีบลงไปพร้อมอ้าวยังอยู่ หยุด
นี่เป็นเรื่องครับ
โอ้ยรีบฮอสลามมันพร้อม
อ้าวปลาคอนะ
ปลาคอปะ กระปูก็เก็บ
เจ้าชาแต่เสาพวกตอนถึงน้ำฮ้อนหนึ่งช้าเฉยเออมันมาเฮาตอนนี้มันไปมันไป
อืม กระปูก็ได้หลายล่ะ
คือหลายเท่าหื้อเลย
ตอนนี้มันไปประชุมมันแล้วป่า
งั้นนะกระปูกะ ปลาเข็งลงไปกินนี่นะรีบลงขี้ตมนี่ มือตองนี่
ไม่เห็นนะ
ปลาซิวนะมีอยู่
หกคน
ฮั่น
ฝนตกอีห่าทั้งแห้งๆแล้วเออมันขึ้นมามันเฮาป่า
จุด นี่ได้แล้ว ตัวใหญ่
ฝนมันแห้งแต่คนนี้จะเฮาไผ่ป่า
หึ หึ นั่นหายไปเคยนี่ จักอัน
งมเอานี่ล่ะ
มาทางการจ้ะ
น้ำ
มันได้หกล้านทั้งเด้อ
น้ำมันยังลายได้มันงมมีได้
ได้ได้
กับขี้ตุ่มมันนี่
อ๋อ
กับเบือตองเฮาเดียวเลย
ดูสุปานนั้นได้น้ำบักลอกน้ำบ่
ขึ้นขั้น เป็นขอห้าสิบขั้น มีคู่สองสามล้าน
กระปู หั่นเอาไปเลยกุ
นู้นั้นนู้ส่งเขาบ้านให้เด้อนี่เสือ
ปูมันสิไต่อ้อ
ได้บ่
ปลาน่ะซนขี้ตุ่มเบือตองพ่อพี่น้อง
ต้องยกแม็กหรือโบแล้วเขานะ
แม็ก
มนุษย์แปดล้านหรือเก้าล้านเขา
แม็กนะ แม่นบ่พอมันบ่อันนั้นนะ พอชิบพอมันตายแห้ง
นี่บอกอ้ายเดี๋ยวนี้น้ำบ้า
เฮ้ยปลาเฮ้ย
เออเฮ้ย
ปลาเพิ่นนะ
เอาสิละ
ดนลงขี้ตุ่มเร็วปลาคอเขาเบิ่ง
เฮ้ย
ปลาคอ ทิ่มขึ้นมา ปลาคอน้อย
นี่ปลาขาวนี่นะ
นี่ ขี้ตุ่มหมดเลยมือกะ
บอลเลย มันตะปูจะได้แบบนี้ ตีท่านเฮา
เฮ้ยน้าเฮ้ยเต้นหน้าพุ่น
อยู่บนเต้นอยู่บนตักตักตักกันไปเลย
เห็นนี่แล้ว
ใช่
มีบนบนคู่อยู่นี่นะบนคู่เออนี่ บนเตอ
นั่น
ไปมาแล้วบ่
เออเออแบบนี้ละอ่ะ
ปากคอไว้ก่อนอุ้ยกระปูมันจะไปต้องเอาอันนี้โกบไว้ข้างนอก
เป็นยังไง ไปไป
ปลาคอกับปลากระแตบ ซื้อนี่ ปูห้าสิอ้อ ปลากระแตบมันได้ใช่เฮ้ย ซาขึ้นมาโหญ่า งมแห่นั่นก็งมต่อ
มันตกเนาะ
มันมักซนขี้ตมเบือตองนี่
ไปแล้วไปเลย
เอาเฮ้ย
ปลาไฟน้อย
ไปเลย
ปลากระเดิด ปลากระเดิดเตอเตอ ได้กระปูเอาไหม
โอ้โหพอ
คนใหญ่บ่
นี่ไปเลย
ปลาโคน้อยทั้งหลายเนาะ
หันเขาเห็นป่าลายป้า
เลย
เอาไปสะตั้งเติมไปปะ
ฮะ
อ่าสะตามหัวหน้าลงเติมสะไม่ควร ได้แต่ป่าแต่บนดีกว่าได้แต่ อันนี้มันป้า
ปลา มันโดนขี้ตมไปแล้ว
ไปใช่ละ
เนี่ย บอลอยู่เดี๋ยวตนาเจ้า กระโดดเตอเตออีละ
ป่าทุกคนนี้
ป่าก็มีบีหลายเพราะแม่พี่น้องเพราะว่าตะลุบนี้
ปลาขึ้นมาแต่พายกันตะเนินนะ
หั่นปลากระเดิด อีพอเป็นสะดูหะนะ
ลายใช่ได้ปลาได้
บางทีก็พี่เคยลงมาสะ นี่ปลากระเดิดเขาบีเก็บเอา
เออนั่นแล้ว คู่ชีนี่เพื่อจักเลยปลาอะไร
เดี๋ยวสีลงไปหาสะแถวกลางหน้าพุ่นต่ออีกก่อนเพื่อพี่น้อง เพราะว่าน้องนี่สะและบีได้หลายปลาเลอหะนะ ก็เลยจะพาเดี๋ยวลงไปสะแถวเตอร์ผู้ ผู้ทำว่าเป็นถือไปก่อนละเครื่องอุปกรณ์กะ
หาตัวตามที่เอาไว้นะฮะ แดดมาตัวก็
ว่าตักเอากินี่
น้ำละป่ามัน
อู้ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องกระปู ได้ทางกระปูได้ทางป่า
น้ำเย็น น้ำเย็นละป่าอยู่ตรงนี้เออนี่นะ
ปลาซิว เนาะนี่ปลาซิวทั้งหมดคันซาได้สึ เจหน้านี่มันเลิก
น้ำแล้วมีปลา
ได้ปะเฮ้ยมาเฮ้ยช้อนทางเนินนี่เฮ้ยเจทางเนินนั่น เออนั่นแล้ว ได้อยู่สี่ห้าโต ลดลงมาเตอร์พี่เพราะมันเป็นตาซา พี่เลิฟปากคอบ่ พี่ท่านมาซ้ำ ตะลุบนี่เลิก ซะก็มีแต่ปลาซิว
ครบมาละ
ปบมาละ นี่นะพี่มันลงมาพี่ละ
เออ
นี่ป่าเฮาก็ได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเฮาก็สิได้ขึ้น ขึ้นเถงก็มันเนี้ยได้หลายเติบแล้วพอได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งกระปูทั้งปลาซิวเดี๋ยวขึ้นไปให้กินเฮ็ดอยู่ก่อน ทางบอกว่าเป็นขึ้นขึ้นก่อนแล้วนะ ขึ้นไปล้างอยู่ตะผายพุ่นละ ขึ้นเถงก่อนมาเนี่ย มาฮอดเถงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวสอนสิได้เลิกกระปูอ้อแล้วก็ไปล้างป่าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระปูเขาได้หลายก็ป่าเด้ ล้างป่าแกงก่อน เลิกกระปูเสื้อหม้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยปลาขอนี่ก็เนาะมัดเยอะไปอะไร กระปูน้ำพอดีทอดทั้งหมด ทอดกินกับตำหุ่งนะแซ่บเลย โอ้ตอนทอดเอาไปตัวนึงนี่ ได้หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสอนก็สิได้ล้างก่อน ทอดสกตานี่ล้างสกตานี่ง่ายดี ตักน้ำมาล้าง ล้างขี้ตุ่ม อืม หลายตึก น้องเดียวนะ นี่ เดี๋ยวสิไป ไปแกงก้นมันนี่ แกงที่ยอดผักกิน หลายตึกได้
เกิดลงโอ้เกิดเกิด
หากินแบบธรรมชาติ
ก็มาใช่ไหมนะ
ปลาคอ ล้างแล้วล่ะได้ไปคอจากตัว ได้สามตัวตัวที่สี่ก็น้อยๆนึง เดี๋ยวไปซอกเก็ตปลาแกงก่อนพ่อพี่น้องนี่
กินเลยฮะ
เก็บอ่ำโอน
แกงปลาคอก่อนนะปลาซิวเดี๋ยวยังเอาลงน้ำหลักหาเลอะปลา
เออเก็บทำโอนตี
อืม หลายตึ๊บ พอแกงอยู่ อันนี้จะเป็นกระปุกปูได้หลาย เดี๋ยววันนี้โซนซิมาตำมาคิดค้างหม้อขึ้นก่อนยังไปหาซอยป่ายังเลอะป่าต่อพ่อพี่น้องเพราะว่าโซนล้างแล้วละป่ากะ เดี๋ยวซิมาตำมาคิดก่อน ตำมาคิดปรุงเครื่อง ค้างหม้อขึ้นแล้วแล้วก็ คิดกะ
โอ้ตายแล้ว
พอละ อืม ปรุงสุรส เสิร์ฟประมาณนี้แหละ ส่วนผักกีตู้กับยอดผักเดี๋ยวยังเสิร์ฟให้เนาะ สูตรคือ พอละ เดี๋ยวไปค้างหม้อก่อน ปรุงเครื่องแล้วก็มาค้างหม้อก่อนพ่อแม่พี่น้อง
เอาพิมพ์ชื่อไม่ลูกได้
จะได้กินอยู่แบบนี้เนาะ
เอานี่ เอาไปเทเอา ได้
ค้างหม้อแล้วแล้วก็มา นั้นป่าก้อนซอยป่าก้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม้อกับพดแล้วได้ เพราะไฟมันลุกแห้ง เย้ย
อืมไปใหญ่ขึ้นแล้ว
ไปใหญ่บ่ห้าม
อืม เขาก็มีสอนนะวันนั้น
นี่ตอนนี้สอนก็ซอยปลาแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปเสื้อหม้อก่อนเพราะว่าหม้อก็พ่นแห้งละ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อแล้วก็เอาปลาลงได้เอาลงแต่ปลาคอก่อนปลาซิวเอาลงน้ำหลังเพราะว่าตัวมันน้อยเนี่ยมันสิเปื่อยไว้นะ ปลาตัวหม้อก็พ่นแห้งแล้วนี่เอ้ยเพิ่นปิ้งปลาดุกอันนี้นะปลาดุกเพิ่นซื้อมาแต่เมือง เพิ่นจ้างคนงานนะ เดี๋ยวสอนก็
ตัวใหญ่ๆงามๆ
สิเอาปลาลงหม้อก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่พ่นแห้งละ เอาปลาลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาลงแต่ปลาตัวใหญ่ได้ปลาน้อยเอาลงลำหลัง ปลาคอปลาเข่งส่วนสิเอาลงก่อน ปลาซิวลงน้ำหลังนะ กับยอดผักแต่ส่วนก็เอาลงน้ำหลังพ่อแม่พี่น้อง เหลือแต่ปลาซิวกับปลาขมอนไว้ลงเอาลงน้ำหลังนะ โอ้
แม่
เอาปลาลงก็พ่นแห้งพ่อแม่พี่น้อง แกงป่า เดี๋ยวสอนสิเอายอดมาโบบลงก่อนพ่อแม่พี่น้องไว้เพื่อปลามันจะสุก ส่วนปลาซิวอย่าปรุงสอนยังเอา เอาลงไปใส่แล้วก็ปรุงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาดุกเอ้ยเพิ่นปลาดุกพันเพิ่นซื้อมาแต่เมืองนะ เดี๋ยวส่วนสิเอายอดผักลงก่อนพ่อแม่พี่น้องยอดเอาโบบได้ยอดผักกะแกงปลาใส่ยอดผักนะ ของกินแบบบ้านนอกบ้านนาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าปลาใหญ่สุกแล้วก็ยอดเอาโบบสุกส่วนยังเอาปลาซิวลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะปลาซิวมันตัวน้อยก็หมู่นะ แกงปลาใส่ยอดเอาโบบขันมะมันเป็นเสื้อมะมาแห้งแซ่บเลยแกงปลาเนี่ย
น่าจะเย็บมันนะ
ใส่ยอดผักแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะปรุงยังเอาปลาซิวลงเนาะปลา แกงปลาใส่ยอดผักปลาก็จะเปื่อยมาละ ยังมีพดอยู่ หากจะพดหน่อยนึง สุกแล้วบ่ ปิ้งปลาดุกนะ
ย่าง โอ้โหมัน
พดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาปลาซิวลงก่อนมันนี่นะ ปลาซิวก็ติดกระแดบอยู่เนาะ ซื้อปลาซิวจังหน่อยกระป๋องแล้วเดี๋ยวปลาซิวมันสิเปื่อยนะ น้ำแห้งมั้งรอบนี้ โอ้ ปลาตัวหากระทิมลงกินนี่ก็จะตาย จะเปื่อยมาแล้วปลาซิวนะ นี่ตัวนี้ก็มอโพดแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุกมาละ
แม่รู้ไหมก็อีก
เดี๋ยวยอดพักนะแกงสุกหลายกับมันมีแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ไม้ก็กระมองเยอะนึงบัดหมดก็กระทำ
เดี๋ยววันนี้ซอนกับสิได้ปรุงก่อนป้าโพดแห้งอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซอนสิปรุงก่อน ปรุงตักแกงกินข้าวก่อนมานี้นะ เดี๋ยวมาปรุงหม้อไปตักก่อนพ่อแม่พี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อนเนาะโอ้ยฮ้อนแห้งอะไรนะ ป้าปิ้งปลาเป็นก็ยังมีสุกอยู่เนาะ ปิ้งปลาดุก
เบิ่งเอาไม้สั้นนะเบิ่ง
ตักแกงก่อนพ่อพี่น้อง ปลาส่วนน่ะเปื่อยหมดเลย น้ำปลาซิวหากระทิมลงก็ยังเปื่อยนะตักแกงกินข้าวก่อน โอ้โห แกงปลาใส่ยอดผัก ปลาก็หายตัวไปเมดเปื่อยมาละนี่
มีเบอร์มันว่ามันมีเบอร์
เข้าเทงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่
มันแม่บุกินปลาก็บุกินมันในมันนะเบิ้ง กินปลาก่อน กินปลาก็ได้ น้ำปักเล่นที่มาได้นี่นะ
เอาไปกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ถ้วยหนึ่งพอดีเลย หม้อกระมด ของกินกันแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวมาเนี่ยมื้อนี้กินข้าวอยู่อัน อยู่กลางเดินพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ขึ้นไปอยู่เถียงน้อยเลยเพราะว่ามันกีดเถียงน้อยมันห้อมพดนะ กินข้าวแกงปลาชิยอนระบบข้าวเทียงโสดมีนะ เฮ้ย ปลากะแกงเปื่อยพด มามาทุกคนข้าว
เบิ้งคุณนึงแล่นไปรู้ไหมโอเคโอเคยังว่าไม่ลงทรถ
เดี๋ยวละ ข้าวเทงแกงปลาชิยอนระบบของกินแบบบ้านนอกบ้านนานะ
ป้าเป็นทว้าวเอามันเคยจนว้าวไม่ได้พอดี
ครับอ่ะ ครับ เสื้อก็มีนม
ไม่ใช่ว่าเป็นตีนะเว้ย
ทุกคนกินข้าวก่อน ปิ้งปลาเอ้ยเพิ่นจ้างคนงานนะเพิ่นกินน้ำหลังสดเลยกินแกงปลาก่อน ซุมห้าพาติกินก่อนนะ คนงานเพิ่นยังไม่ได้ขึ้นมา จ้างสีหญ้า แกงก็มาไม่ให้ครับ ครับบ้า ฝา เอามาลูก อันนี้ อ้ำ นี่ทุกคนตอนนี้สอนการกินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยถือว่าคลิปนี้สอนสิเอาประมาณนี้ละขอบคุณกับใจที่ตามนะครับส้มคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เด้อทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อ